แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมทำไมถึงไม่บอกครับ
อ่ะวันที่แปดผมผมลงลงลาไว้แล้วนะวันนั้นเหมือนแก๊งมีซ้อมแต่ผมลงลาไว้แล้วนะ
ย้อนหนึ่งอะรีมัดลาไว้ผมจำได้อยู่
วันที่
วันไหนไม่ได้ละ
สี่วันห้าวันที่แล้วเนี่ยทำไมทำไมถึงไม่บอกครับ
อ๋อผมผมทำอะไรผิดวะผมไม่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เซต้าเดี๋ยวส่งคนหนึ่งทักไปนะเขาจะนัดซ้อมเซเบรัสเซเบรัส
วันนี้เหรอ
วันนี้ปะ
ใช่ใช่
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ถามเขาก่อนถามเขาก่อน
กำลังมีไฟเลย
มาจัด
เออกำลังมีไฟเลย
เหรอครับครับ
เมื่อกี้เหมือนพี่อารมณ์มาแล้วแบบ
มามาคุยกันดีกว่าปะ
มา
อารอนกระเป๋าอะไรให้เหรียญ
ลุงโฟกลุงโฟกมานี่หน่อยลุง
เรียกอะไรนะ
ลุงลุงลุง
ครับบอส
อ่ะมาฟังฟังฟังเดี๋ยวให้ลุงโฟกกล่าวนะ story ที่ผ่านลุงโฟกบอกน้องๆหน่อยน้องๆน้อง
เรื่องเรื่องอะไร
ๆเรื่องที่ผ่านมาไง story อ่ะให้ลุงโฟกกล่าวหน่อย
อ๋อ
ฟังลุงโฟกฟังลุงโฟก
กล่าวอะไรวะบอส
เอ้ามันก็พูดไงว่า story ที่ผ่านมาเราเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
story ที่ผ่านมา
ใช่
ถ้าภาพรวมผมผมก็มองว่าเราแข็งขึ้น แต่ timing เราบางอย่างผมยังรู้แหละผมส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าน้องๆในแก๊งยังมีบางคนยังกลัวอยู่ ยังตัดสินใจที่แบบลังเลอยู่อะบางอย่างบาง timing อะคือ คนที่ไม่ได้มาประชุมตอนกลางคืนเนาะที่ไปนอนกันแล้วอะคือกลางคืนเรามีประชุมตลอดนะก็คือคุยกันเลี้ยวคุยกับมองคุยกับบอสอะไรเงี้ยหรือแบบคนอื่นอีก ที่คุยกันบางจังหวะเราเราค่อนข้างที่จะเสียมากๆ
ไอ้นี่
บาง timing เราควรได้เราก็ไม่ได้ เรื่องหยิบศพออกเนี้ยเราก็ยังไม่เสีย
ให้พี่เขาดูก่อน
แต่สิ่งหลักๆอ่ะคือไม่ได้บอกว่าใครผิดนะ แต่คือ timing เนี้ย
ร้อยมา
ถุงมึงหลักๆเลยนะ
พี่เขาดู
เรื่องนอนเนี่ยกูขอร้องเลยให้มึงนอนเยอะๆมึงจะได้ไม่เบลอร์เวลา timing เพื่อนทำอะไรมันจะเสียนะเว้ยต่อมาเคยโบมึงทำ timing เสียบ่อยมาก ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายเรื่องความใจร้อน อันเนี้ยกูขอร้องเลย อีกหลาย ๆ คนที่กูไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องการ call fight แทบจะไม่มี burst กันเลย สิ่งที่เราจะต้องแก้เนี่ยคือเรื่องใหญ่ อันนี้เลยนะพูดกันน้อยมากๆคือต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้เขาละส่งให้เขาละ
ในการซ้อมอ่ะ ถ้ากูจี้รายบุคคลห้ามโกรธกันนะเว้ย มึงจะไม่ใช่แก๊งแบบฟาร์มเหรียญอีกต่อไปอ่ะไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แล้วมึงดูสภาพกับ
ละส่งละ
เอ็กซ์ ดี เป็นไง เขาบัฟมาเราบัฟคืนโกรธเรา โมโหเรา แล้วมึงสู้อะไรเขาไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณครับไอเกมแปดแปดเอส
มีปากมีเสียงปะอยากพูดก็พูดไม่ได้อยากบัฟก็บัฟไม่ได้ เพราะมึงไม่ฝึกกันไง นี่มันคือโลกยุคใหม่แหละไอ้เหี้ยมันคือโลกแห่งความเป็นจริงอะสิ่งที่มึงออกมาจากกะลา เนี่ยแหละ มึงต้องฝึกเว้ยฟอร์ดมึงก็ยังมึนนะ อีกคนนึงกูเข้าใจเพิ่งกลับมาแต่ต้องฝึกเยอะ
ได้ได้ครับลุง
ๆพี่เจมส์ผมว่าพี่อาจจะมา เซตหลังสุดยังไม่เข้าใจกับ เค เอส ผมว่าพี่ก็ เริ่มปรับตัวได้แหละแต่ก็อยากให้พี่ดีกว่านี้ นั่นแหละบอสผมว่าภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วพี่ถุง
ครับ
มานี่พี่มานี่มานี่ไปไหนแต่แยกไปไหนนี่
ครับ ครับ
คือ พี่อะเล่นดีแล้วโอเค ในระดับหนึ่งนะแต่พี่แก้เรื่องความมึนหรือว่าแก้แก้เรื่องการนอนพักผ่อน นิดนึงเพราะพี่ตอนนี้ผมว่าพี่เริ่มมึนแล้วอันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่คือในหลายๆอย่างอ่ะเข้าใจใช่ไหมผมไม่ได้จะว่านะอันเนี้ยแต่แบบบอกอ่ะ
ใช่ครับ รู้ตัวอยู่ครับรู้ตัวอยู่
ใช่การตามเนี่ยการตาม ตามพี่ตามยากมาก อย่างเช่นน่าจะผ่านมาไอ้ล่าสุดนี่แหละอะล่าสุดแต่ไม่ต้องบอกหรอกอะไรเนาะ มัน ใช่ใช่มันทำให้ timing เสียนิดนึงผมว่าพี่อะทำได้เว้ยปรับตัวได้ อาจจะเล่นเกมน้อยลงเล่นเกมรัดเนี่ยน้อยลงหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะเข้า training ซ้อมสักแป๊บหนึ่งก็โอเค เนาะ
ครับ
เออผมว่าผมว่าพี่พี่พี่ได้พี่ก็เคยทำมาแล้วอะซ้อมตลอดอะไรเงี้ย
เออผมอยากรู้ลี่นี้ไม้ไม่ออกกันบ้างปะ
ใช่ใช่
ไม่ออกเลยครับ
ตีไม่คีเลย
อืม ตีไม่ค่อยได้
เออก็ออกอยู่อ่ะก็ออกอยู่ครับก็ออกอยู่
ทำไมวะ
เฮียคีตีไปสองตัวไม่ตาย
ออกหัวเพื่อนอยู่อะ
เอจูบนอยู่ใช่ไหมไม้ไม่ออกเลย
ครับผม
หัวจังๆไม่ตาย
แล้วก็ลี่ลี่ story เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเขาโอเคเขาตึงเขา fight ดีกว่าเรา แต่เราดีกว่าเขาตรงที่เราเก็บตัวหลุดได้ดีกว่า การสื่อสารการเก็บตัวหลุดอะเราดีกว่าเขานิดนึง เราถึงได้มาสิบเออ แต่มันเสียตรง timing ที่ว่าเราได้เปรียบอะแล้วไม่ค่อยมีใครไปช่วยตังกวยอะ เออ timing นั้นแหละเราเราเราพลาดบ่อยมาก
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการเหมือนเดิมบอสเรียงลำดับความสำคัญ ยังคิดยังไม่รู้กัน
ใครมึงวะ เก้าสิบ จูรีมัสกับอาเธอร์อ่ะอยากให้พูดกันเยอะๆนะพูดเยอะสื่อสารเยอะมากขึ้นกว่านี้อาจจะพูดอยู่แต่มากขึ้นกว่านี้ นิดนึง สื่อสารกับเพื่อนให้มากกว่านี้ กับฟอร์ดอะฟอร์ดก็สื่อสารอยู่เริ่มสื่อสารขึ้นมาแล้วเริ่มแสดงตัวแล้วเวลาแบบว่าช่วยอะไรเงี้ย นั่นแหละโดยรวมเราแพ้เราไม่ได้มานั่งเครียดมานั่งอะไรอะเรายังมาสนุกเฮฮากันอยู่อะแต่เรายังไม่ลืมที่เราจะซ้อมนะ เออ อาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าเขาอาจจะแค้นเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เออ แล้วมีใครมีเจอข้อผิดพลาดตรงไหนของเพื่อนอ่ะมีต้องก็ก็บอกกันตรงนี้เลยนะเพื่อนอยู่กันครบเลย
ส่วนบอสก็ปล่อย
ในในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่า อยากให้เพื่อนอะไว้ใจ คนที่เล่นไม้มากกว่าเนี้ยที่เราเห็นอะคือเวลาไม้เข้าไปอะคนไม่ค่อยแบบหลบให้ตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าไม้ตีแบบเผลอไปโดนเพื่อนอย่างเงี้ยทั้งที่มันเป็นจังหวะของไม้เงี้ยก็แบบชอบบ่นไม้อะไรเงี้ยบางทีมันทำให้ไม้อะไม่ค่อยกล้าตีนี่เห็นแบบหลายคนอะแบบอ่าสมมติเพื่อนอยู่เงี้ย ก็ไม่ค่อยกล้าฟาดบ้าๆแบบพี่คิวอย่างพี่คิวเนี่ยเขาตีไปเขาก็ไม่สนใครเดี๋ยวเขาเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวพวกมึงก็หลบกูเองอะแต่ไม้เราที่อยู่ตอนเนี้ยคือเป็น feel แบบ เพื่อนอยู่ใกล้คือกูกูต้องหลบตลอดเลยอะ ไม้มันก็เลยแบบเล่นกันไม่ค่อยออกเลยในความรู้สึกอะ
อืม
อืม
ก็ถูก พูดเลย
เออผมว่าต้องเพิ่มความเข้าใจการเล่นมากกว่านี้ด้วย แบบต้องต้องเข้าใจการเล่นกันมากกว่านี้ ว่าว่าแบบรูปแบบเกมที่เมืองนี้มันหลักๆมันเล่นกันยังไงอะ บอกไปหลายรอบแล้วแหละอย่างเช่นพวกเรื่องคุกเรื่องโรงพยาบาลก็บอกหลายรอบแล้วแหละ แต่หลายคนก็ยังดูงงๆอยู่แล้วก็พวก อย่างเช่นแบบการทดแทนตำแหน่งกันอะไรเงี้ยมันตอนนี้มันยังไม่สามารถทำได้อะ แบบมันไม่มีใครแทนได้อย่างเช่นแบบเรื่องคุมกลุ่มใหญ่หรือ เรื่องการแบบขึ้นมานำแทนอะไรเงี้ยตอนที่คนสั่งไม่อยู่หรืออะไร มันยังแทนกันไม่ได้อะ แบบเอาจริงมันอาจจะไม่ต้อง แบบทำทำได้ดีอะแต่มันต้องทำไปก่อนได้อะเข้าใจไหมไม่ไม่ใช่ว่าแบบ เงียบเงียบใส่อะ ประมาณนั้นแหละ
อันนี้เห็นด้วยกับเลี้ยวมาก
ก็ ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวมันก็ต้อง มันก็ต้องฝึกกันเดี๋ยวก็ต้องเข้าทำให้เข้าใจกัน แล้วก็ หลังจากนี้เวลามีซ้อมมีอะไรจริงๆอยากอยากเห็นมุมมองทุกคนเล่นนะ สุดอยากอยากเห็นมุมมองทุกคนเวลาเล่น
แรมอัดคลิปไว้หน่อยอัดคลิปไว้หน่อย
เออพยายามเออถ้าใครพยายามอัดอะไรได้สักหน่อยก็พยายามอัดให้ดูหน่อยเออ
ไม่ก็โกไปเลยโกไปเช็ดรู้เห็น
อันนี้ไม่ได้จะอัดเอามาอะไรนะแบบคือจะเอามาแก้ให้ให้มันดีขึ้น อะไรประมาณนี้คือผมก็ไม่ได้เก่งแต่แต่ผมคิดว่าผมผมมองผมมองก็พอมองได้อะเรื่องข้อผิดพลาดอะเวลาเล่น
อืมอันนี้เห็นด้วยจริงนะ
ได้
พอกูซ้อมกับเลี้ยวเมื่อคืนอะจากมีดชนกับไม้อะบางอย่างที่กูคิดว่ากูรู้แล้วอะเลี้ยวบอกกูก็ยังไม่รู้นะแล้วมันก็ทำให้กูอยู่ได้นานขึ้น
อืมแต่มีดเราอยากให้ไปฝึกกับเลี้ยวจริงนะแบบมีดเขาอ่ะนี่เห็นอ่ะเหมือนเขาไม่ได้เอาหน้าเข้าไม้เลยอะมีดเขาคือกล้าแบบวัดไม้เลยนะแต่เหมือนแบบมีดฝั่งเราอ่ะเจอไม้แล้วตายแบบตายตลอดเลยอะบางคนยังบูทเข้าหาไม้อยู่เลย
อืม
ที่หนูเห็นอะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวันเออเดี๋ยวหน้าหน้าต้องมีวันนะเรื่องมีดอะเรื่องมีดนี่สำคัญจริงหลายรอบเห็นเห็นแบบว่ามันลำบากมากอะมีดเวลาเล่นกันอะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะต้องมีวันที่แบบดูฝีมือดูอะไรกันหน่อยอะแล้วเดี๋ยวจะสอนอะไรเล็กๆน้อยๆให้
อืม
สอนฝึกปิดตัวชุบบนรถได้ไหม
จะได้มีไฟเดี๋ยวหลังจากเนี้ยใครมีพัฒนาเยอะเดี๋ยวผมแข่งรถแล้วก็ผมเอาไอบีนะตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะดัน
บ้า
ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยได้ไปปียากหน่อยไอ้น้อง
แต่ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเอาแล้วกันช่วงนี้นะครับ
บอสบอก
ที่สี่ไม่เอาละ
ไม่เอางี้คือลองบอสเขาพูดอย่างนี้หัวแก๊งว่าไงมีรางวัลไหม
เดี๋ยวให้เซต้าดู เดี๋ยวให้เซต้า
โอ้ยเซตามันยังหมุ่งบูทไปหมุ่งไม้อยู่เล
เดี๋ยวให้ ให้ให้ให้เซต้าดู
ย
ผมผมไปขึ้นรถก่อนได้ไหมครับ หมอเขานัดไว้ เดี๋ยวมันรี
หมอไหนอะ
หมอเช่ารถแต่หมอเช่ารถ
หมอนวดเหรอ
นัดก่อนสี่ทุ่มเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก่อนก่อนเนี่ยก่อนรี
บอกเขา
คือก็คนทำไม่ดีก็มีคนทำดีก็มีก็ชื่นชมทุกคนนะ ทุกคนที่ที่เก็บตัวหลุดได้มาสิบเอออะไรเงี้ย ก็ชื่นชม ชื่นชมทำดีมากทำดีแล้วไอ้เก็บตัวหลุดเนี่ยเราโอเคเหลือแค่ fight อ่ะเหลือแค่ fight กับ skill ส่วนตัวแค่นั้นเลยเพื่อน เราใกล้หลุด loop พวกนี้แล้วใกล้หลุด loop เฮงซวยพวกนี้แหละทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปให้พี่เมฆเป็นคนพูดนะพี่เมฆมีอะไรไหม
มันก็ยังมีคนไม่ดีอยู่ ถ้าแบบ
shouting หน่อย shouting หน่อยมานี่มาใกล้ๆ
มันก็ยังมีคนแบบไม่ดีอยู่ ถ้าลุงโฟแบบว่าแบบให้เจาะจงอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันจะเจาะจงก็ถ้าเจาะจงก็เจาะจงตอนนี้เลยคือ เรื่องการซ้อมอ่ะ มันก็จะมีแต่คนเดิมๆอ่ะที่ไปซ้อมอ่ะ ถ้าเจาะจงก็จะซ้อมน้อยๆนะพูดอันนี้พูดอย่าโกรธนะสลีปถนนเก้าสิบอย่างเงี้ยถุงถุงก็คือเพิ่งไปเมื่อคืนไอ้พวกเซตเดิมๆที่ซ้อมกัน ส่วนใหญ่มันก็มีแค่ไม่กี่คนฟอร์ดก็ซ้อมน้อยเข้าใจแหละเวลาน้อยอะไรเงี้ยแต่แบบมีเวลาก็เข้าซ้อมหน่อยคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คนที่แบบไม่ค่อยเห็นเลยก็ หนักๆเลยก็รีมัสรีมัสนี่ก็รู้แหละว่าฟาร์ม แต่ว่าไม่ค่อยซ้อม ไม่ค่อยเห็นใน
ตะถุงไม่เหี้ย
ทีในข้างนอกอะไรเงี้ยแบบเวลาซ้อมอะไรเงี้ยรีมัสถ้าสมมติว่า ยังอยากยังอยากอยู่ในแก๊งอยู่ก็ช่วยมาซ้อมหน่อยละกัน
เข้าใจรีมัสเรื่องความแบบมุ่งมานะกับในเมืองนะแต่ก็อยากให้แบบว่าเข้ามาร่วมกันอย่างน้อยเราพัฒนาไปทั้งสองด้านอะฟาร์มก็ไม่แย่ฝีมือก็ไม่ตก
อืมหนักๆเลยรีมัสอะรีมัสน่าจะหนักสุดละที่เห็นมาในเนี่ยรีมัสไม่ค่อยซ้อม
ที่ผ่านมารีมัสทำอะไรครับ วันสองวันสองสามวันสี่วันล่าสุดเนี่ยคือทำอะไรครับ
ไอ้ที่เล่น story มาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออหลังหลังจบรีผมก็ไปนอนเลยครับหลังถ้าถ้าแบบหลังจบตีสามตีสี่ตีสองตีสามเนี่ยผมก็ไปเลยนอนตลอดถ้าช่วง story นะ
อืมแป๊บหนึ่งนะ
แบ่งเวลาลองลองแบ่งมาอยู่ด้วยกันนิดนึงซ้อมแบบว่าไม่ใช่ทางการนะนะแบบไม่ไม่ใช่เวลาที่ซ้อมของแก๊งอ่ะเป็นเวลาซ้อมแยกที่คนอื่นเขาซ้อมกันถ้าเราว่างเนี้ยก็ลองแวะเข้ามาซ้อมด้วย
แล้วสี่วันสี่ห้าวันที่ผ่านมาสี่ห้าวันที่ผ่านมาก็ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าก่อน story
อืมก่อน story อะครับ
อ๋อก็ถ้าก่อน story แก๊งมีซ้อมก็ไปตลอดนะมีแค่รู้สึกว่าจะมีแค่วันที่แปดมั้งที่ผมไม่ไม่อยู่ตอนสามทุ่มวันเดียว
แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมทำไมถึงไม่บอกครับ
อ่ะวันที่แปดผมผมลงลงลาไว้แล้วนะวันนั้นเหมือนแก๊งมีซ้อมแต่ผมลงลาไว้แล้วนะ
มีวันหนึ่งอะรีมัดลาไว้ผมจำได้อยู่
วันที่
วันไหนไม่ได้ละ
สี่วันห้าวันที่แล้วเนี่ยทำไมทำไมถึงไม่บอกครับ
อ๋อผมผมทำอะไรผิดวะผมไม่ผมลงลาไว้ครับสี่แต่ก่อนก่อนวันที่แปดผมซ้อมตลอดนะแก๊งซ้อมผมก็ไปนะ
ไม่แต่รีมัสอะซ้อมเฉพาะวันที่แก๊งซ้อมไงวันแบบส่วนตัวอะไรรีมัสก็ไม่ค่อยซ้อมไงแบบเขาอยู่กันในข้างนอกอะไรเงี้ยซ้อมกัน
ที่พี่เมย์หมายถึงคือเราเราไม่ได้ซ้อมแบบนอกเวลาที่นอกเหนือจากซ้อมอะอะไรเงี้ยซ้อมส่วนตัว
ไม่ไม่ฟังฟังฟังทำไมถึงไม่บอกว่าวันเกิดถามหน่อยทำไมทำไมไม่บอกเพื่อน Day to you Happy birthday Happy birthday to you ทำไมทำไมถึงไม่บอกอะทำไมถึงไม่บอกเพื่อนฮะ
ไม่ผมเห็นทุกคนกำลังแบบซ้อมเพื่อเล่น story ไง
นี่
ไม่ได้บอกใครไงใช่
ได้ได้ได้พี่
อันนี้รับอันนี้รับ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนจะให้ใบเบคนละเม็ด
บอสแป๊บนึงไอ้ใครอุ้มได้แล้วไม่ได้เหรียญทองบ้างอะ
ไม่ไปไปดู
ไปไปบอกไปบอกในในนู้นนะ
เดี๋ยวมีคนให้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 ใบเบคนละเม็ดแล้วก็เงินเอาไปซื้อใบเบ
ไปพิมพ์แบบพิมพ์ต่อๆกันนะ
มีดเหรอ
ใช่
ใช่เอาไปตีบูมีด
ใครจะให้ใบเบรีมัสคนละเม็ดวันเกิดรีมัส
อ่าให้ให้ให้
แต่แต่อันเนี้ยต้องขอชมนะ ว่าเล่นละครเนียนมาก
เอาเหรียญไปก่อนไหม
อันเนี้ยเนียนจริง เอ้าก็เนี่ยก็เนี่ยหนูแบบเนี่ยหนูทักไปหาหลำว่าอุ้ยอย่าไปจี้พี่รีมัสเลยจี้แรงเกินอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่แต่
ไม่
แต่รีมัสอะ
หลังบ้านหลังบ้านเราคุยกันคือว่าจะไม่รู้จะสะพายยังไงแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
มันได้พอดีมันได้พอดีมันได้พอดี
มันได้ timing พอดีมันได้ timing พอดี
เชื่อเลยเนียนจริงเชื่อเลย
สารนาง
ผมเชื่ออยู่
ตั้งแต่ตอนเคเคแล้วอุ้มรีมัสไอ้เหี้ยลูกทางเลยเร็วไอ้เหี้ย
เชื่อสนิทแล้วเนี่ย
ที่ถามว่าสี่ห้าวันไปทำอะไรมาผมอ๋อน่าจะใช่แล้ว
ไม่ที่ที่ที่บอกที่บอกแป๊บนึงเนี่ยเปิดช่องแล้วอันไหนมา happy birthday อ่ะสี่วันที่แล้วอ่ะสี่ห้าวันที่แล้วอ่ะ
ไม่แต่เห็นแต่เห็นเรื่องรีมัสเรื่องการฟาร์มมันไม่ตกจริงๆนะมันฟาร์มแล้วมันตีไปสิบกว่าครั้ง
ผมเข้าใจอยู่
เห็นความตั้งใจไงก็เลยเดี๋ยวจะให้ใบเบเป็น
เดี๋ยวให้ใบเบเดี๋ยวให้ใบเบเดี๋ยวให้ใบเบ
สิบแปดทีอ่ะ
ไม่คือก็เห็นอยู่ถึงไม่ได้ไปเล่นอะไรข้างนอกด้วยแต่คือในเมืองก็แบบ
ที่จริงจะให้ให้ตีวันเกิดแหละที่จริงจะให้ตีวันเกิดแหละแต่วันเกิดก็ตีไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลัวงอมอีก
เห็นเห็นเห็นซ้อมกัน
เป่าเป่าอะไรพี่เป่าอะไรเป่าอะไร
พอบอส
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
ถามสี่ห้าวัน
อ้าวเพื่อนไปเพื่อนไปกันหมดแล้วเหรอ
มันเอาเอาเลยปะล่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
ไวเบมันเอาไปเลยปะล่ะ
เป็นไง
หลังลีก็ได้มาบอสหลังเลียวมาให้
หลังลีก็ได้
ของขวัญวันเกิด
อยู่อยู่ในตู้อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้แล้วกัน
เอาให้อ่ะตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเม็ดแล้วอ่ะหกเม็ดแล้วมีอีกสี่คนไหม
นะที่ผมเป็นน้องรักพี่ผมก็ไม่มีอะไรจะให้พี่หรอก
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้นะรอไปตู้กัน
ได้ได้ได้
ผมเอาให้แล้วพี่เรา
พี่
ไม่เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไม้
สวัสดีครับ
มี
สวัสดี
ครับสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
น้อง
โอ้ยเจม
เห็นนะ
มีเป็นไรไปครับเนี่ย
อยากเห็นนะอยากเห็นว่าไปซ้อมแยกด้วยกัน
เป็นคนสวย
แบ่งแบ่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับ
จะเลี้ยว เอาอะไรจะเลี้ยวจะเสียง
ตรงนี้มีเงียบๆอ่ะไม่เห็นมานะแวะทักทายเลย
บอกเลย
เอาแม่เดี๋ยวจัดการให้แม่ที่บ้านอ่ะ
เฮ้ยอะไรครับพี่
ออกแต่ทะเล
พี่เจมบอกข่าวแล้ว
ใครแต่วันแรกเลยผม
เอาเว้ย
รู้กันแล้วเหรอ
สิบสี่วัน
ใช่พี่เจมบอกข่าวแล้ว
โอเคตามนั้นแหละลูก
อยากทำอยู่แต่
เดี๋ยวหาป้าใหม่ให้นะ
อ้าวทำไม
ยังไม่สำนึก
ปลาอันใหม่
รู้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ถุงอ่ะโดนตบสองเซตเมื่อคืนอ่ะ
ก็ไม่ขาดนะ
แต่
กอดมีก่อนกอดมีก่อนนะกอดมีก่อนนะ
วันนี้อยากไปกู้บ้านก่อนได้ป่าวะ
ลำ
กู้อะไรเป็นผุยผงไม่เล่นไม่เล่นพวกสังคมรัฐเนี่ยสังคม
ดังๆ
ผมพูดให้ทีนึงปุ๊บอะ
ลำลำ
ว่าไงพี่ว่าไง
แล้วกูกอดใครเนี่ย
ไอหัวตั้งดำๆเนี่ยปลาอันใหม่
นี่ไงเรียวบอก
ไอ้ฟ็อกไอ้เหี้ยอย่านะไอ้สัตว์
เสียงก็คือเวลาใครฟังเรื่องมึงก็บอก
โอ้ย
พี่ถุงพาเพื่อนติดร้านคิดดูเอาทุกคน
พาไปกู้ได้
นั่นแหละ
ฟอกฟอกเอาไวบีไปให้รีมัสหน่อยฟอกมีตังหนึ่งแสนห้าไหมใช่ครับ
เลี้ยว
แล้วก็เอาแบบติด
ไหนวะไอหัวชมพูอยู่ไหนวะ
ฟอกมีตังแสนห้าไหมเอาให้มันเกิดรีมัสหน่อย
ได้ได้ได้
เออให้มันเกิดรีมัสหน่อย
โอเคครับ
โอ้ยพี่ปีไม้เหรอ
นี่มอง
โอ้ยพี่ปีผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่มีใครบอกฉันก็เพิ่งรู้เมื่อกี้
ให้ลุง
อ่ะอันนี้ขอแบบนอกเรื่องนิดนึงคือหลังจากวันนี้ไหนๆก็จบ story พักกันรบกวนพาไปกู้บ้านหน่อยครับ
นั่นไงนั่นไง
ไปดิไปไปดิไปไปไป
ยังไม่เห็นมีใครพิมพ์เลยพี่ไม้สวัสดีครับไม่เจอตั้งไหนวะ
เฮีย
อะไร
เลทให้หมด
หนอนเหรอเป็นหนอนเหรออันนี้อันนี้มามาเป็นหนอนหรือมาดูหนอนเนี่ยนะ
ปีใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่
หนึ่ง
อย่าลืมไปคืนรถนะ
ให้อะไร
หรือว่าเปลี่ยนคนใหม่ล่ะ
อย่าลืมไปคืนรถนะเว้ย
ๆ เปลี่ยนแล้ว
หายหน้าหายตาไปทั้งคู่เลย
ทักไปหามีก็ไม่ตอบ
เดี๋ยวหาหาป้าใหม่ให้ลูกชายก่อน
ลุงรู้ไหมลี่นี่เขาหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
เฮียกูโดนไปหกแสน
พี่น้อง thank you
meeting มีก็จะไม่ไปใช่ไหม meeting มีก็จะไม่ไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะแล้วเรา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 หัวแดงเนี่ย
เหลือแปดแสน
ของผมที่หลัง
ได้แล้วตอนนั้นได้ไป cover จากใครไม่รู้ใบหนึ่งตีไม่ติดเหมือนกัน
ไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ไม่เป็นไรครับปล่อยไปครับ
ตั้งแต่
แต่พี่ไม่ติดไงน้องสิบแปดปีอ่ะ
ไม่ตอบผมแล้ว
กวนตีนเหรอ
ก่อนเลยก่อนก่อน
เออ
มีไม่ไป meeting ด้วยเหรอครับ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ไม่น่าได้ไปหรอกมั้ง
อ้าวเศร้าเบยทำไมเป็นงั้นเหรอ
เข้าเลยเนี่ยคนดูเข้าเลยรีมัสเดี๋ยวหลังรีหลังรีเอาไปเบ
ได้ครับบอสได้ครับ
มีให้มีให้ครับมีให้
อะไรนะ
หลังรีเจอเลเวลล่างงั้นอะ
ทำไมนะทำไมนะถนน
เลเวลล่างหรือเวลบน
เวลล่างก็ได้ครับ
เลเวลล่าง
เลเวลล่างโอเคหลังรีเจอ
ลุงลุงเดี๋ยวให้ไวเบรีมัสก่อนเข้ามาให้ไวเบรีมัสก่อน
เขาเขายืมวันที่สาม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังรีเอามาให้นะเจอกันเลเวลล่างนะ
ประมาณ
ได้ไอ้หนุนหนุนฟังเหรียญไปให้โรนหน่อยดิไอ้เหี้ยเอาเหรียญทองมาให้สามเหรียญเนี่ย
พี่อรุณ
ไม่ได้เหรียญอะไรเลยไม่เออตัวโดนเมม
อ่ะนั่นของขวัญวันเกิดนั่นน่ะ
เราได้เราได้
ตัวโดนเมมไม่เห็นเออเลยตัวโดนเมม
มีใครรู้บ้างไอ้หนุนเรารู้
กิฟกิฟหน่อยใครมีเหรียญกิฟให้หน่อยดิจะได้รวมถูกหนึ่งแปดแปดเจ็ด
สิบสี่ใช่ไหม
ผมไม่มีเหรียญอ่ะ
ใครมีเหรียญ
ใครมีเหรียญเอาให้พี่อรุณหน่อย
หนึ่งแปดแปดเจ็ด
ตัวโดนเมมไม่เห็นเออเลยอ่ะ
เราไปหาหาอย่าลืมไปหาคุยรอหลังจากสิบสี่วันเลยนะ
อะไรนะ
หนึ่ง
หลังจากสิบสี่วันนะอย่าลืมไปหาคุยรอนะ
สามวัน
คุยอะไร
ว่าลี่ไง
อ๋อโอเคอ่ะซ้อมด้วยหาซ้อมด้วยสิบสี่วัน
เพราะว่าไงนะ
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวต้องช่วยกันบูทแล้ว
เพราะว่าไงนะ
อ๋อผมบอกว่า
จะลงกระเป๋าอะไร
ถ้าพี่รู้จักใครแก๊งอื่นอะไรเงี้ยนัดซ้อมอีกสักแบบหลังจากสิบสี่วันยี่สิบฮะพี่อาทิ
เข้า
เอางี้อารนอารนกล้าเติมสู้เขาปะล่ะอะเติมสู้เขาปะล่ะ
เลยอย่าเป็น
เติมอะไร
เติมอะเติมเอาเกาะเติมกาชาเอาเกาะสู้กับเขาอะ
พี่
เอาเงินไปสู้กับเขาอะ
แก๊งปะล่ะ
มันจะสิบสี่แล้วเล่นต่อเหรอหมดโปรเทคสิบสี่แล้วเล่นต่อ
เออ
อ่ะซ้อมเรื่อยๆ
เติมอะไรอ่ะเติมจากไหนอ่ะ
กาชาไงกาชาสู้ปะล่ะเติมสู้ปะล่ะอ่ะถ้ามันมา
เข้ามา สนับสนุนหลักตอนเนี้ย
เออ
กระจกกระจกมัดแตงก็จะหายไปกระจก
ตัว ตัวบอกเขาลูปยาวๆไอ้เหี้ยตัวบอกเขาลูปยาวๆไอ้เหี้ย
แป๊บนึงคือวันหลังพี่อโรนเหรอ
อี โวไปขายไหม
เออเห็นมีคนบอกอ่ะ
ใช่ก็
ไอ้เหี้ย
พูดตอนเขาสลบไงแล้วเขาก็มาบัฟไหนบอกจะหลุบยันเช้า
เออ
เฮียเอาแล้วอาจารย์สอนกูไปสอน
เราก็ฟาร์ม
ไม่ได้เลย
ดูเกาะไอ้นี่ไปก่อนก็ได้
อ่ะถ้ามันขายก็จะเติมใช่ไหม
สู้อะสู้ได้แต่หมายถึงตอนตอนตอนปืนมาเติมได้อยู่
อ๋อโอเค
เอางี้เอางี้พี่แชท
อุ่นใจละอุ่นใจละ
พี่แชทขออนุญาตเปิด donate รอกาชาปืนเลยได้ไหมตอนนี้ไฟกำลัง
meeting ดีกว่าเอา meeting ดีกว่าเอา meeting ดีกว่าไป meeting ดีกว่า
จริงเดือนไหนนะผมลืม
มีนา
มีนา
เดือนสามต้นเดือน
เอาหน่อยใช่ไหมพี่บีไม
ใช่ไหม
เนี่ย
อีกเดือนเดียวนี่หว่า
ลูกลูกพี่บีไมมีไฟมากตอนนี้ครับ
ไฟอะไร
อยากทำสนับเลยอยากทำสนับเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโดนโดนคุณแจ็คอะโดนคุณแจ็คต่อยอะไม่มันมันโดนจริงๆนะโดนไปสองรอบนะสนับอะ
ไม่
จริงไอ้สนับ
โดน
จะบอกให้
ต่อยตายเหมือนกัน
กูไป กูไปกับ
มันไม่
บอสใช่ไหมกูโดนเห็นไอ้หม่องอะโดนสนับ
ก้มด้วย
ใช่
สวนหกหมัดร่วง
คือคือสมมุติว่าต่อยใช่ไหมสมมุติว่าต่อยใช่ป่ะต่อยปุ๊บเลือดลดเราปั๊มเกาะแล้วปั๊มเพนอ่ะ ตัวมันจะตั้งขึ้นนิดนึงหมัดก็ต่อยโดนนะอันนั้นอ่ะ
แล้วทำไมตอนหมัดเราไปต่อยเขาหมัดเราตายทุกที
ไม่มันบวกหนึ่งไงอันนั้นบวกสามไง
บวก
บวกหนึ่งไงถ้าบวกหกมันก็ได้อยู่ไอ้ยบวกสามก็ได้อยู่
น้อย
ใช่ครับ
หก
แต่ว่าบวกสามมันตียากมากเลยนะ
ทีอะสลี
ใช้ของเยอะโคตรเยอะเลยอ่ะ
ยากเหรอพี่อโรนโชว์ไปดิมาเชอ่ะ
เออ
ถ้าไม่นับตีวันแรกดิ
ใช่เหมือนวันแรกจะง่ายแล้วหลังจากนั้น
ถามอโลนอ่ะอโลนไปตีรอบหลังก็ไม่ติด
ใช่สนับ
ตีละหลัง
เนี่ยตีไปเกือบยี่สิบแล้วครับ
โอ้ยดวงดีจัดตีวันแรกติดเลย
วันแรกอ่ะติดขึ้นขึ้น
ไม่เป็นไรสนับเอ้ยมาเชไว้เล่นแพดปืนก็ได้
แบบเยอะมาก
อืมผมว่าของพี่น่าจะโกงมากหลังไฟ
ห้าสิบป่ะพี่รอน damage ห้าสิบป่ะ
ใช่ใช่ห้าสิบห้าสิบ
สี่ทีตายนะ
แล้ว ต้องเข้ามาธนาคารตอนก่อนอะ
ไม่ต้องลอกธนาคารของกากเกิน
ของกาก
ทุเรศของทุเรศ
รอ
ถ้าถ้านับรวมดีๆอ่ะเราเสียเกาะไปกับธนาคารเล็กก็ แล้วพอไม่เล่นธนาคารใหญ่ก็เสียอีกก็ไม่คุ้มอ่ะได้นิดเดียวเอง
รอ airdrop อะ airdrop
ดอกคุ้มด้วย
เก็บไว้
เจอคอนมั้งใช่ไหม
ใช่เก็บไว้เล่นกับ airdrop ดีกว่าได้ฝึก
อ้าว airdrop ลอรีแล้วเหรอลูกอะไรอ่ะ
ลูกลูกชิ้น
อร่อยเลย
ลูกอะไรอะลูกโฟกรู้ไหมอาเธอร์ไม่อยู่อีกเยอะเฮ้ย
เออต้องถามอาเธอร์อาเธอร์
airdrop ลูกอะไรอะ
อาเธอร์ลูกอะไรวะ airdrop เรา
airdrop ลูกอะไร
ฮะ
airdrop ลูกอะไรวะ
airdrop ลูกอะไร airdrop
สองครับสองสอง
เย้
รู้ทุกเรื่องไอ้เหี้ย
เจอใครวะเจอใคร airdrop เจอใครวะ
เออเราเจอใครบ้างวะ อันนี้เอาเอาสาระเราเจอใครบ้าง
เอาถ้าถ้าหลักๆก็น่าจะมีแต่คอนครับ
เย้ น้องไอโบเฮีย
รู้ทุกเรื่องอ่ะถ้ามีเรื่องอะไรถามไอ้ไอ้อาเธอร์อ่ะ
ฟักรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีใครมีใครรู้เปล่าว่า เอ็กดี ที่ที่ใส่หูฟังหัวขาวมันคือใครวะ
อาเธอร์รู้ไหม
อาเธอร์
อาเธอร์อาเธอร์มึงรู้ปะ
โทรตามอาเธอร์
หัวขาวหูฟังอ่ะ
อาเธอร์ไม่อยู่โทรโทรตามอาเธอร์ก่อน
เอออาเธอร์
ทำไมอ่ะลุง
โอ้โห
เมื่อคืนนะพี่
รู้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่อง
จริงเหรอ
น้องไอโบอะอาเธอร์
ไอ้เหี้ยเซต้าก็รู้เยอะไอ้นี่ก็รู้เยอะ
มาที่เดิมหน่อย
ทรงเดียวกับพี่อโรนเนี่ย มาถึงยังไม่ทันเฮียอะไรเลย ในลี่กูไม่ได้บัฟใครเลย มาถึงไอ้เหี้ยโฟกอยู่ไหนไอ้เหี้ยโฟกมานี่ดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโฟกมึงรู้ไหมมึงกากที่สุดในแก๊งอ่ะมึงอยู่ที่ไหนมึงก็กากหูแบบฮะไอ้สัตว์กูกากเหรอวะอยู่ที่ไหนมึงก็ใต้ตีนกูกูแบบเอ๊ะอืมกูเลยเอ๊ะเลยอ่ะไอ้สัตว์
เชี่ย
ตามไปก่อน
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.